แล้วก็ พอมันขึ้นมาปุ๊บก็กดตรงนี้
สวัสดีค่ะทุกคน
สอง
วันนี้เราก็จะมาต่อกันใน EP 2 กันอีกแล้วนะคะ โอเคนะคะ เย้เย้ ก็จะไปเล่นกันเลยนะคะ ก็บ่อลาวาเนาะ เราจะลองลงไปกันนะ ก็มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ คือเดี๋ยว ขอเข้าไปดูในบ้านก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มาเห่า มาเห่า นอนทำไมคะลูก อ๋ออยากฟังนะคะ ตัวอะไร เอ๊ะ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  คืออะไรไปดูนะคะ เราก็จะออกไป ดูมันฝรั่งเนาะ ไม่ใช่มันฝรั่งเศส ว้าว พี่ปุณ มาดูนี่แล้ว นี่
ว้าว มันโตเองหรือว่าเองเอามาวาง
ไม่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
เหรอ
นะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่โตนะ เดี๋ยวเราจะทำให้นอนเองนะคะบวม คือโตเต็มใบ โอ้นอนไม่โตเลยอะนะคะ ก็คือโตเต็มวัยแล้วเนาะเนาะ อะไรน้องไก่ว่าไงคะ อยากเล่นด้วยหรอ หรืออะไรคะพวม นะคะ เราก็จะ สบายดีเปล่า สบายดีค่ะสบายดีค่ะ สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีครับ สบายดีครับ โอเคนะคะเขาสบายดีค่ะ ส่วนของน้องหมานะคะ ก็จะปล่อยนอนตามธรรมชาติเลยนะคะ แต่จะไม่ออกไปเนาะแล้วพี่ก็จะไปนอนนะคะ แล้วตอน <laughs> เราก็จะไปนอนนะคะ พูดผิดค่ะ เราเป็นน้องเนาะ ก็คือ6 ขวบ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็จะไปนอน เราจะได้พา น้องหมาเนี่ย ไป ไปเดินเล่นนะคะ เราไปนอนก่อน ลืมไปว่าบินอยู่ อ๋อน้องหมามาทำอะไรตรงนี้คะน้องหมา นะคะ แล้วก็จะพาน้องหมาไป เดินเล่นกันนะคะ ไปค่ะลูกเรือ ออกมา จีนี่จ้า ออกมาค่ะลูกค้า เอาเนาะ โอเคนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักหมู่บ้านแล้วนะคะก็คือหมู่บ้านน้องปอนั่นเองนะคะ นี่นะคะ หมู่บ้านน้องปอ เห็นไหมคะ นะคะ ว้าว นะคะ เมื่อกี้น้องหมาเกือบตายนะคะ เราจะ มองไม่เห็นใช่ เดี๋ยวไปต่อ EP 3จะให้ดูนะคะ หรือใครที่ดู EP 1เนี่ยก็จะมองเห็นนะคะ ก็ไปดู EP 1ก็แล้วกันนะ โอเคนะคะ แล้วก็จะ เรา ก็จะ พา น้องหมาเนี่ยไป ทำอะไรต่ออะไรก่อนนะคะ ว้าว เจอต้นเห็ดค่ะ ว้าว หนูกินไหมคะ อาค่ะกิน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  นะคะต้นเห็ดนะคะแล้วก็จะแทะไปแบบนี้แหละค่ะ ว้าวว้าวว้าว ปุ้มปุ้มปุ้ม แล้วว่าเราจะสร้างชิงช้านะคะแล้วก็จะให้น้องหมาเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านกันก่อนเนาะเพราะ ว่าเราจะทำชิงช้านะคะ ไปน้องหมาค่ะ น้องหมาทั้งหลาย ก็เข้ามาครบยัง เราจะให้น้องหมาอีกตัว อยู่ไหนเอ่ย น้องอยู่ไหนอ่ะ ขอไปดู รอบๆบ้าน อยู่ไหนอะคะ ไม่นะ น้องหมา นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหคิดถึงคิดถึงคิดถึง นะคะแล้วก็จะ พาน้องเนี่ยกลับเข้าบ้านนะคะ มาค่ะลูกเอ้ยดื้อเนาะ นะคะ ว่าจะเปิดประตูให้มา มาน้องมามานะคะ แล้วเราก็ จะออกไป ทำฉิงช้านะคะ ฮะ ปากไอ้ใหม่มาก ทำตรงไหนอ่ะทุกคน ทำตรงแถวๆนี้แหละนะคะ ก็วางอันนี้ไปก่อนนะคะ โอเคนะคะเราจะทำตรงนี้ นะคะ พี่ปูนเสียงนั้นอีกแล้วอ่ะ เสียงน่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคน มันคือเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้องทำให้สูงๆนะคะ
นี่ฮะเทพไม่ใส่เพราะฉะนั้นทุกคนใส่แล้ววันนี้มันขัดกันนะฮะหมอทำขวัญบอกว่าเป็นคนในนี้ชาวบ้านบอกกับอมรินทร์ไม่ใช่คนในนี้เจ้าของบ้านก็อยากกับอมรินทร์ว่าไม่รู้จัก และถ้าติดโควิดขึ้นมาซอยนี้นะฮะ ใครรับผิดชอบ นี่ฮะเรื่องแบบนี้ไม่ได้คิดจะมาว่าทุกท่านที่องค์ลงนะฮะแต่กำลังจะบอกว่ารับผิดชอบกับสังคมด้วยเพราะ
นะคะ
แม่ใจจริงกำลังอยากเล่าเรื่องโควิดแต่เล่าเรื่องโควิดเรื่องหนึ่งนะฮะประเด็นคือเมื่อ
โอ้ย
ประกาศราชกิจจานุเบกษา เมื่อคืนนี้มาตอนตีหนึ่งด้วยความเคารพที่ผมเชื่อสังคมเห็นแหละแล้วก็บอกว่าโอ้โห
นะ อะไรวะ
เทรนด์ทวิตเตอร์นะฮะ
นะคะ
ขึ้นอันดับหนึ่งอันนี้ด้วยความเคารพจริงๆผมเชื่อว่ารัฐบาลเขาก็เห็นแหละเนี่ยนะฮะ คือราชกิจจาเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะเป็นการลงรายละเอียดเดิมทีเราก็รู้ว่าอ๋อคำว่าล็อกดาวน์เนี่ยก็คือแคมป์คนงานอย่างเดียวอยู่ๆมันไปบวกเพิ่มเอาตรงที่ว่าร้านอาหารด้วยขอดูเทรนด์ทวิตเตอร์ก่อนนะทีมงานฮะ
นี่นะคะ ทำแบบนี้นะ
เทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยถามว่าอันดับหนึ่ง
แล้วก็
ขึ้นว่าไฟลุก
จะ เสก
แล้วเอาสิคุณผู้ชมฮะทำไมมันถึงพุ่ง
เอา ไข่น้องหมูก่อนนะ
นอกจากแคมป์คนงานจะต้องโดนล็อกดาวน์ผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะ30
ไข่เจ้าหมูอยู่ไหน
วัน มันจะมีจังหวัดอื่นๆด้วยนะฮะสำหรับแคมป์คนงาน แล้วเดี๋ยวมันจะไปพ่วงเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับร้านอาหาร
นี่นะคะ
ดูระยะเวลาเรื่องเอาแคมป์คนงานก่อนแล้วกันูเนี่ยนะคุณนพจรส
ไข่หม
แคมป์คนงานมันมีจังหวัดใช่ไหม
อันนี้ ละมั้ง
นี่ฮะ
นะคะ
จังหวัดที่เห็นเนี่ยก็คือมีกรุงเทพให้คุณผู้ชมดูนะ
น่าจะนี้แหละ
มีกรุงเทพแล้วก็จะไปเข้า
ใช่จริงด้วย
นครปฐมนนทบุรีปทุมธานี
นะคะแล้วก็
สมุทรปราการสมุทรสาคร
เชือก
บวกชายแดนใต้นราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาแคมป์คนงานเนี่ยล็อกดาวน์
นะคะ
สีแดงเข้ม
30 วันพูดง่ายคือ
มีประตูไหม
ไม่ให้ออกไม่ให้เข้าต้องอยู่ข้างใน แล้วคุณผู้ชมฮะ
เรารอแป๊บนึงนะ
อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่อง
พี่ตูน
ตอนแรกเขา
ของร้านอาหาร
นี่ไปแล้วนะ
คือทีมงานเราเปิด
ยกเลิกไปแล้วนะ
แล้วถ้าเราจะลงจากหมูเราต้องกดยังไงนะ
ข้อ4 ขึ้นมาหน่อยสินะฮะ ในข้อ4เนี่ยราชกิจจานุเบกษา
ไม่รู้ อ้าวแล้วตอนนั้นเราลงได้ไง
มีเรื่องของร้านอาหาร
อ๋อ
กำหนดเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไข
ตอนนั้นเราทุบ
เปิดได้ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า community mall เปิดได้ถึง 3 ทุ่ม
แต่เราก็ค่อยทุบก็ได้
พื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าตรงนี้เขาต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม
ขี่ไปก่อน ไม่ถึง
รถห้ามนั่งกินเอาง่าย
ห้ามนั่งกินต้องซื้อกลับอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น
นี่นะคะก็
S
ได้แล้วนะคะ
ทำไมพอ
เอ่อ
พ่วงร้านอาหาร
เดี๋ยวนะ
คุณเพิ่งเปิดให้นั่งกินในร้านได้ไม่กี่วันมานี้เอง
อ๋อ กดตรงนี้
ด้วยความเคารพ
นะคะ
เราต้องฟังเสียงประชาชนนะฮะว่าทำไมเขาถึงเดือดร้อน
แล้วก็ จะมานั่งน้องหมู
ก็ต้องฟัง
นั่งเล่น
เหตุผลล่ะไม่อย่างนั้น
อ้าวหมูตายค่ะทุกคน
เมื่อ
ทำไมหมูตายอ่ะ
จำได้
สงสัยมันจะลงมาจากที่สูงแล้วมั้งค่ะ
ตีเลย
ก็จะทำชิงช้าใหม่นะคะก็เสกหมูเนาะแล้วก็
อันนี้ เบื้องต้นเนี่ยอันนี้คือมีการประเมิน
นี่นะคะ อันนี้ที่ขี่เนาะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่จบเท่านี้คุณผู้ชมฮะผมเองเลย
อยากขี่หมูจัง
ภาพที่มีการขนแรงงานกันออกมาสักนิดหนึ่งเอาแคมป์ก่อนนะฮะก่อนจะไปร้านอาหาร
นี่น้องหมูค่ะ
โซเชียลมีเดียดูฮะ
นี่น้องหมูอย่าดื้อ
แต่ว่าพอต้องล็อกดาวน์แคมป์30
นะคะเราต้องใช้น้องหมูแล้วแหละ
รู้ตมเข้าไปด้วยปรากฏว่าขนของออกกันเลยฮะ มันก็เลยเกิดคำถามบอกเอ้ย ขอบคุณผู้จัดการเขาด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เบื้องต้นเกิดอะไรขึ้นทำไมขนกันอย่างนี้เลย
น้องหมูตายเฉยเลยค่ะ
การระบุพิกัดในที่ทางผู้จัดการเขารายงานนะฮะ
ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็เสกใหม่ได้
คนงานที่บูรฟังอันนี้หนึ่งนะฮะ
นี่เนาะ เสกแล้วแหละ
พหลโยธิน
คลิปนี้นี่มัน11 นาทีเลยเหรอไม่เป็นไรค่ะเพิ่งเลย
อะไรได้ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงไปที่ซอยพิบูลสงครามขอดูภาพจริงหน่อยนะฮะ
10 นาทีไปเอ ง เออเนาะ
ย้ำให้ผู้จัดการเขาด้วยนะ คุณผู้ชมฮะ
ไป
เอาซอยทางด้านซอยพิบูลนะฮะที่กำลังบอกปรากฏว่ามันเป็นบริษัทก่อสร้างใหญ่บริษัท
โอเคนะคะ ก็ ขี่หมู
ที่สำคัญก็คือจุดนี้แปลกไม่มีทหารลงมาคุม
ได้แล้วนะคะ ว้าว สนุกมากเลยนะคะทุกคน อ้าว โอเคนะคะ ว้าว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  สนุกมากเลยนะคะ ถ้าจะกดลง ถ้าใครเล่นในคอมก็ถ้าจะกดลงก็กดชิปนะคะ ก็จะกดลงได้แล้วเนาะ ว่าน้องไก่อยากเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเนาะ มาหนูขึ้นมาค่ะลูกค่ะ นะคะ แล้วเขาไม่ขึ้นนะคะ ขอเล่นชิงช้าหน่อยเสีย ถ้าจะเอาของไว้ทิ้งในลาวานะคะ ก็โดนเผาไปแล้วเนาะ เอาน้องหมูอะ โอเคนะคะ13 นาทีแล้วเหรอเนี่ยถ้าครบ20เมื่อไหร่นะคะ เราจะเลิกแล้วนะ ว้าวว้าวว้าวหัวจะกระแทกนะคะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว ที่หนูทำเอง
ก็แค่เอาต่อจากที่พี่ทำไว้อะ
ฮะ
มีสองอันเนี่ย
ฮะ
อ่ะมีสองอัน
อะไร สองอันคืออะไร
ก็ไอ้ชิงช้าเนี่ย
ตรงนั้นมันคือเอา เสาหมู
อุ้ย หมูตาย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
คุณทำอะไรกับหม
ไมู่ได้ทำ ใช่ ทำไม
เดี๋ยวนะ
สปาวหมูก่อนดิ เอาสปาวหมูแล้วก็ใส่อานแล้วก็เอาเชือกไอ้นั่น
รู้แล้ว เอาไก่มาทิ้งไข่อะไรตรงนี้ไก่ทิ้งไข่
แต่ว่าเมื่อกี้เองทุบไปดิ ต่อใหม่ด้วย ทำแบบนี้ง่ายกว่า เออ แต่ปักท็อตหน่อยก็ดีนะ
ปักตรงไหนอ่ะ
ปักที่พื้นอะ ข้างหลังอะเออ ตรงนั้นอะ กี่นาทีละ
15 นาที ถ้าถึง 20 เมื่อไรเราจะเลิกแล้วนะคะ
หรือเลือกตอนนี้เลยก็ได้นะเพราะไม่งั้นมันจะนานไป
ค่ะ
ต่อพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้ทำต่อ
แบบ นะคะ ก็ถ้าใครอยาก เอาไปทำก็เอาไปทำได้เลยนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ฉันทำอะไรของฉันลงไป ฉันทำอะไรของฉัน แล้วฉันก็ ทำอะไรลงไปด้วยค่ะ กับชิงช้าอันแสนสนุก นั่นที่ยังไม่ได้ กดทุบเลย โอ้ นะคะ ใกล้ถึง 20 นาทีแล้ว แล้วก็จะไปต่อ EP เลยนะ เราจำ EP ไม่ได้นะคะ น่าจะไปต่อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ พี่คุณ นี่หนูถ่าย EP อะไรอยู่อะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ EP 3 นะคะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย นะคะ บ๊ายบายนะ ไปแล้วค่ะ นะคะ